สวัสดีครับ วันนี้พบกับรุ่นสองละเอียด OTTO USED CAR นะครับ วันนี้ไมค์เราใช้ไม่ได้นะครับ เรามาดูกันเลย ครับคันนี้เป็น Tiger D4D 3000 นะครับ เครื่องเกียร์ออโต้นะครับผม 4 wheel นะครับแต่งจัดทรงออสซี่เต็มระบบนะครับผมยก 2 นิ้วนะครับ ยาง 25585 R16 นะครับล้อเป็นเบดเล่นะครับ เบดเล่ขอบ 16 ออฟบวก 10 นะครับผม ความสวยงามก็เต็มซุ้มเลยครับ ดูให้ดู detail นะครับ เต็มซุ้มเลยนะครับ เข้ากับไฟตาลึกนะครับ แล้วก็กันชนนี่ตัดด้วยสีเทานะครับ สีเทา กันชนสีเทาแล้วก็ล่างตัดดำนะครับ เปลี่ยนเป็นตัวไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ ตามสไตล์ออสซี่นะกระจกมองมุมนะครับ ผมใส่มาเรียบร้อย snorkel เป็น snorkel ทรงซาฟารีนะครับ แล้วก็ใส่ หัวหม้อหุงข้าวนะครับ ต่อใช้งานได้จริงนะครับ ต่อใช้งานได้จริงเลยนะครับ detail สีก็ เป็นสีของ Land Cruiser 70 นะครับ มาอย่างนั้นเลยนะครับผมโช้คหลังโช้คหน้าแต่งนะครับ โช้คหลังเป็น ARB นะครับ Oman Emo นะครับผม โช้คคู่หลังเป็น Oman Emo ด้านหลังก็ติดสติ๊กเกอร์ Toyota แล้วก็ Toyota 4 Wheel บรรทุก 500 กิโลเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ ตามหลัก เลยนะครับผมนี่เชื่อมหัวเตียงใส่เรียบร้อยนะครับ ตามสไตล์นะครับ ก็รถโดยรวม detail ถือว่าสวยนะครับ ลงตัวนะครับ กับยางขนาดนี้ยางเทียบเท่าประมาณขนาด 33 นิ้วนะครับ ประมาณ 285 นะครับ แต่ว่าน่าจะแคบนะครับ แคบทำให้ทรงรถดูเพียวบางนะครับ <coughs> ภายในนะครับ ภายในก็ เป็นกระจกไฟฟ้า 4 บานนะครับ กระจกไฟฟ้า 4 บานเบาะหนัง ทั้ง 4 ตัวเลยนะครับ แผงประตูตึงๆนะครับ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยวีโก้นะครับผมเกียร์เดิมนะครับออโต้ four wheel นะครับ ออโต้ four เดี๋ยวผมให้ดูห้องเครื่องนะครับ แบตเตอรี่เบิกใหม่นะครับ แบตเตอรี่เบิกใหม่ เครื่องโอเวอร์ฮอลเรียบร้อยนะครับผมเป็น โอเวอร์ฮอล standard นะครับ โอเวอร์ฮอล standard นะครับคานหน้าเลขเดิมนะครับ เครื่อง 3,000 เพจเดิมนะครับ เนี่ยซอกหลืบเดิมนะครับผม เดิมๆเลย ราคาคันนี้ขายอยู่ 368,000 บาทนะครับ ก็ลองคำนวณเดี๋ยวผมให้รายละเอียดไว้ด้านล่างนะครับ ว่าเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับ แผง ไอ้กันความร้อนนะครับ เบิกใหม่นะครับ เป็นของแท้นะครับโตโยต้า เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องฟังเสียงครับ เครื่องนิ่มๆนะครับผม ก็ ใส่เรียบร้อยนะครับแบตเตอรี่ใหม่นะครับ นี่ครับ ไม่ไอไม่ดันนะครับผมคันนี้ เครื่องนิ่งๆเลยนะครับหัวฉีด947แล้วนะครับผมแรง บิดช่วงต้นช่วงกลางช่วงปลายนะครับมาแน่นอนนะครับ ก็อัตราการสิ้นเปลืองก็อยู่ประมาณกิโลละ3 บาทนะครับประมาณ12 กิโลลิตร10 ถึง 12 กิโลลิตรนะครับแล้วแต่ว่าการใช้งานในเมืองหรือนอกเมืองนะครับ ราคา 368,000 บาทรถเล่มชุดโอนครบชื่อผมเองนะครับ ป้ายเป็นป้ายจองนะครับ101 5004นะครับคันนี้
ใช่ครับราคา 368,000 บาทนะครับ รถอยู่อำเภอเมืองร้อยเอ็ดสนใจติดต่อที่เบอร์ 0926500292 ได้เลยนะครับผมร้าน OTTO USED CAR ครับ
ครับติดต่อผมโดยตรงได้เลยครับผมสวัสดีครับ